อีกครั้งหนึ่งนะครับว่านพระตบะไม่มีดอกนะครับ นี่นะครับ5-6 ปีแล้วที่ลุงยาปลูกไม่เคยเจอดอกว่านพระตบะเลยนะครับ ข้อสังเกต อีกอันหนึ่งก็คือรูปใต้ใบนะครับ ก็จะมีขน นุ่มๆมือนะครับ มีเพื่อนๆสั่งมาประมาณ 30 ท่านแล้วนะครับ ก็ท่านเราก็ประมาณ2หัวนะครับ ลุงยาก็แบ่งหัวละ100นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ขึ้นไม่ลงเนาะหัว100ละค่าส่ง50 บาทนะครับค่าส่ง50 บาท แต่ต้องเป็นสิ้นเดือนก่อนนะครับ เพื่อ ให้ต้นเขาแห้งหมดเลยนะครับ แล้วเขาก็จะสะสมแป้งไปที่ เมื่อระบบรากไม่มีการหล่อเลี้ยงใบแล้วเนี่ย รากก็จะหาอาหารมาเลี้ยงหัวก็คือสะสมแป้งนั่นเองนะครับ ก็เป็นหัวว่านขึ้นมาเนาะ ครับว่านพระตบะเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์เป็นว่านป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณ ชั่วร้ายมารบกวนลูกหลานบริเวณในบ้านนะครับ ปลูกเพื่อเป็นสิริมงคล ป้องกัน หรือจะนำ หัวว่านใส่ตะกรุดพกพา เดินทางก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มีอิทธิฤทธิ์ในตัวเลย ลุงยาก็ประสบพบเจอความศักดิ์สิทธิ์ของว่านมาแล้วนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ลุงยาจะพามาอัปเดต ว่านพระตบะ <laughs> มีเพื่อน จองมาสั่งจองมาเป็นจำนวนมากเลยนะครับลุงยาก็จะมาอัปเดตให้ชม ว่า เขาลงหัวหรือยังนะครับ ก็ อย่างที่ ลุงยาแนะนำไว้แต่คลิปต้นๆนะครับ ว่าว่านพระตบะ ไม่มีดอกนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าเขา ไม่ออกดอกเลยนะครับ นี่นะครับ แม้ต้นจะแห้งแล้วใกล้จะแห้งแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีดอกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นนี้แก่แล้วใกล้จะแห้งแล้วนะครับกำลังจะลงหัว ก็จะไม่มีดอกเลยนะครับ จะสังเกต ลุงยาก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วว่านพระตบะไม่มีดอกนะครับ แล้วก็ วิธีสังเกตอีกอันนึงก็คือรูปใต้ใบเขานะครับ ใต้ใบเขาจะมีขน ปุยนุ่มๆนะครับ ขนปุยนุ่มๆมองได้ตาเปล่าไม่เห็นนะครับ เราต้อง ปลายนิ้วลูบเอานะครับ ก็จะรู้สึกนุ่มมือที่ใต้ใบนะครับ นี่นะครับ รูปที่ใต้ใบนะครับ ก็จะมีขนอ่อนนุ่มๆมือนะครับ ถ้าสักๆไม่ใช่นะครับ และว่านพระตบะจะไม่มีดอกนะครับ อ่ะครับ <laughs> ก็ อีกครั้งหนึ่งนะครับว่านพะตะบะไม่มีดอกนะครับนี่นะครับ5-6 ปีแล้วที่ลุงยาปลูกไม่เคยเจอดอกว่านพะตะบะเลยนะครับ และข้อสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือรูปใต้ใบนะครับก็จะมีขน นุ่มๆมือนะครับรูปใต้ใบดูนะครับจะมีขนนุ่มมือเลย วันนี้ลุงยาก็จะมาลองขุดดูนะครับว่าเขาหัวเขาแก่ยังเนาะ วันนี้ที่ลุงยาถ่ายก็ประมาณวันที่ วันที่8หรือวันที่9นี่นะลุงยาจะไม่ได้ประมาณวันที่8เนาะ ก็8 ธันวานะครับลุงยาก็ กะว่าประมาณสิ้นเดือนประมาณปลายเดือนธันวาลุงยาจะขุดนะครับแล้ววันนี้ลุงยาก็จะมาอัปเดต เขาอีกครั้งหนึ่งครับว่าลงหัวยังเนาะเพราะว่าลุงยามีเหลือน้อยมากเลยครับว่านพะตะบะลุงยาจึงไม่กล้า ขุดเป็นต้นๆนะครับก็เลยรอให้เขาลงหัว แล้วลุงยาถึงจะขุดแบ่งให้เพื่อนๆที่สั่งจองนะครับประมาณ30 ฝาท่านแล้วตอนนี้เนาะ เดี๋ยวลุงยาจะมาอัปเดตให้ชมนะครับ ก็ <laughs> ไม่มีคนถือกล้องนะครับลุงยาก็ ถือเองขุดเองเลยนะครับวันนี้ ต้นนี้ใบเริ่มแห้งแล้วนะครับใบเริ่มแห้งแล้วลุงยาลองขุดดูต้นนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้ครับเพิ่งจะแทงหัวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อ่ะนี่หัวของเขา เดี๋ยว บังลุงยาตัดนิดหนึ่งอ่ะนี่นะครับ เพิ่งจะเริ่มหัวเพิ่งจะเริ่มงอกนะครับนี่นะครับเพิ่งจะลงหัว นี่นะครับหัวขาวๆ อ่ะนี่นะครับ เพิ่งจะโผล่เป็นเขี้ยวนะครับเพราะว่า โดยธรรมชาติแล้วนะครับพวก พืชประเภทสมุนไพรพวกว่านนะครับ ต้นเขาแห้งแล้วเขาก็จะสะสมแป้งไปที่หัวนะครับอันนี้หัวเพิ่งจะเริ่มโตนะครับหัวเพิ่งเริ่มโต อ่ะครับนี่นะครับประมาณนี้เนาะ นี่นะครับเพิ่งเริ่มโตนะครับหัว นะครับ ลองขุดต้นนี้ดูนะครับ ว่า จะมีหัวไหม ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่นะครับ เพิ่งจะมีหัวโผล่ออกมานะครับเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเขาปรับ ต้นกำลังจะแห้งนะครับก็เลยปรับ นี่นะครับ ปรับเอาอาหารมาเลี้ยงหัวนะครับ <laughs> ก็ครับ <laughs> ก็น่าจะไปประมาณ ปลายเดือนธันวาหรือสิ้นเดือนธันวานะครับลุงยาก็จะขุดเนาะ <laughs> กำลังเพิ่งจะลงหัวนะครับเพราะว่าลุงยามีต้นว่านเหลือน้อยมากประมาณ20 ฝกอเองนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆสั่งมาประมาณ30 ฝท่านแล้วนะครับก็ท่านเราก็ประมาณ2หัวนะครับ ลุงยาก็แบ่งหัวละ100นะครับ เหมือนเดิมนะครับไม่ขึ้นไม่ลงเนาะหัว100ละค่าส่ง50 บาทนะครับค่าส่ง50 บาท แต่ต้องเป็นสิ้นเดือนก่อนนะครับเพื่อ ให้ต้นเขาแห้งหมดเลยนะครับแล้วเขาก็จะสะสมแป้งไปที่ เมื่อระบบรากไม่มีการหล่อเลี้ยงใบแล้วเนี่ย รากก็จะหาอาหารมาเลี้ยงหัวก็คือสะสมแป้งนั่นเองนะครับก็เป็นหัวว่านขึ้นมาเนาะ ก็ประมาณสิ้นเดือนนี้ก็คงจะขุดแน่นอนนะครับ <laughs> รออีกนิดนึงเนาะ <laughs> เดี๋ยวลุงยาทักไปแน่นอนนะครับที่ ลุงยาจดเบอร์ไว้ทุกท่านเนาะ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะครับไปแล้ว